ยังนุ่มอยู่เนี่ยฮะ
นี่มันจะได้
นี่ไง
ไอ้แม่ถึงว่าถึงจะผมเมื่อเช้ามาดูมาสาย คุยขาย เขาบอกว่าลืมชื่อ แต่เขาก็ลืม
ก็จะเป็นแบบทรงแบบเนี้ยค่ะคือเป็นกระเป๋าประมาณเหมือนขนาดเล็กประมาณใส่เครื่องสำอางได้สายเป็นสายหนังแล้วก็มีโลโก้มีตรงหัวซิปก็จะเป็น
อ๋อ
ซิปสีลมควัน
ครับอืมอืม
แล้วก็ตรงที่ลายที่เห็นนั่นก็อาจจะเป็นงาน
เป็นลายไข่
ลายกล้วยซึ่งให้แมทกับชิ้นงานนี้ค่ะ
ครับ กล้วย อ่าฮะ อ๋อ ซึ่งอันนี้
อาจารย์ว่า
เราสามารถที่จะทำเป็นเซตได้เซตก็คือผมเคยทำนะก็จะเป็นถ้า อาจจะมี pattern ที่เป็น ข้างบนเป็นโค้ง เป็นรูปโค้งซึ่ง
เหมือนกระเป๋าใส่เหรียญเนี่ยเหรอคะ
เรา เป็นเครื่องสำอางก็ได้ผู้หญิงบางคนก็อาจจะซื้อสำอางเล็กๆอ่ะเช่นมีลิปสติกมีแป้ง อะไรอย่างเงี้ยหรือไม่คนแก่ก็ยาอมยาดมยาหมองอะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะทำเป็นเล็กกลางใหญ่ อะไรเงี้ยทำเป็นเซต ก็ได้ฮะ ซึ่งเวลาซื้อมันก็ชวนให้ซื้อหมายความว่าบางคนเขาก็ซื้อเป็นเซตไปเลย เล็กกลางใหญ่ เนี่ยครับ
เดี๋ยวคราวหน้าจะลองทำมาให้ดูค่ะ
ฮะฮะเดี๋ยวผมจะหารูปให้ดูก่อนว่าไอ้กระเป๋าที่ว่าเนี่ย เราสามารถที่จะออกมาเป็นแบบไหนได้บ้าง นี่ไง เห็นไหมเป็นเซตเล็กกลางใหญ่ซึ่งมันมีทั้งมนข้างบนแล้วก็เป็นหน้าตัดแบบนี้
ค่ะ
แบบที่เราทำนี่ก็ได้แล้วแต่ว่าเราทำ เซต3ใบ เล็กกลางใหญ่ แล้วเวลาขายนี่เราก็อาจจะขายเป็นเซตเลยก็ได้ มันก็ทำให้
ค่ะ
หรือไม่แยกขายก็ได้หรือจะทำเป็นเซตก็ได้ ครับ แล้วผมก็มีแบบกระเป๋าที่หลายคนเนี่ยเอา pattern ไปเขาก่อนนู้นน่ะ ก็จะเป็นกระเป๋าแบบ เขาเรียกว่า origami bag คือพับเอา ก็คือหน้ากว้าง
อืม
15 นิ้ว ยาว 45 นิ้วแล้วก็พับ เข้าไปดูใน Pinterest ก็ได้ มันจะมี
ได้
origami bag origami นี่เป็นภาษาญี่ปุ่นแปลว่าพับพับพับเอา
ค่ะ
แล้วก็มันเราก็ จะมีคำว่า pattern พิมพ์ต่อเข้าไปมันก็จะมีวิธีเย็บมี pattern ให้ด้วยอย่างเงี้ยครับ มันมีวิธีเย็บหลายวิธี อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าที่ผมทำมาแล้วก็ขายได้ตลอดเวลาไอ้ตัวนี้ ทีนี้ลายกล้วยไข่เนี่ยบางทีเราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องเป็น ลายเล็กๆแล้วก็ ถมทึบสีเหลืองตลอดเสมอไปเราอาจจะเป็นลายเส้นมั่งก็ได้ อย่างเช่นเข้าไปดูใน Pinterest เขาที่แล้วที่ให้ดู บางทีอาจจะเป็นลายเส้น เก๋ๆแล้วก็เป็นออกงานกราฟิกนิดๆนะ
เออเนี่ยมีปัญหา บอกเขาลืม ไอ้เมฆนะ ใช่ ไอ้เมฆช่วยเลย
ทำไมอ่ะ เขาบอกแล้วไม่ อาจจะเขากลับมาบอกเขาหรือเปล่า
เขาน่าจะดูในนี้ไม่มีชื่อเขา มันจะไกลไกลไกล
เนี่ยเข้าไปดูเยอะแยะเลย
ได้ค่ะ
บางทีอาจจะลายง่ายๆนะครับ ก็อาจจะเป็นแค่ลายเส้นแล้วบางทีอาจจะ มีทั้งเป็นปอกเห็นเนื้อหรือไม่ก็เป็นทั้งเปลือกอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็ถ้าเป็นอันนี้นะเราอาจจะมีไอตัว ธรรมชาติของมันคือเป็นจุดๆๆดำๆเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเป็น slipper หรือเป็นรองเท้าแตะเนี่ย เราลอง นี่ดูก็ได้ เราอาจจะทำเป็นรอยตัวขึ้นมาแล้วก็เอาไปแปะนึกออกไหม ไอตัวกล้วยไข่นะครับ
อืม
เราสามารถที่ เย็บเป็นอันขึ้นมา แล้วก็เหมือนกับเราทำปลาเราทำเป็นตัวการ์ตูนอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปแปะ
ค่ะ
เนี่ย ต่อไป เป็นเนี่ย
อะไรอย่างเงี้ยอะไรออกไหม
อ๋อค่ะค่ะ
ก็คือทำเป็นรอยตัวขึ้นมาทำเป็นแบนๆอย่างเงี้ยแล้วก็แปะซึ่งอาจจะเป็นทั้งเป็น ปอกเป็น นี่แล้วก็เห็นกล้วยข้างเปลือกข้างในอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ลองดูว่า แทนที่เราจะ ปอกเล็กๆไปเราอาจจะทำเป็นอันเหมือนกับเป็นตัวการ์ตูนอย่างเงี้ยครับแล้วก็แปะเข้าไปครับเย็บสอยติดครับฮะเป็นอย่างนี้ก็ได้
ค่ะ คือให้มันมีมิติขึ้นมาค่ะ
มันมีมิติขึ้นมาฮะแล้วก็ถ้าเราทำอันนี้ได้ใช่ไหมครับเราก็ไปแปะกระเป๋าได้ แปะ อะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ที่คาดผม
อืมค่ะ
อ่า <laughs> อันนี้เป็นไอเดียนะอันนี้เป็นที่คาดผมใช่ไหม
อ๋อ
แต่แล้วก็
ค่ะ
หาที่คาดมา อาจจะทำ มันน่าจะมีสำเร็จรูปแล้วก็เราอาจจะเอาผ้าหุ้มหรืออะไรแล้วก็ติดอันนี้เข้าไป อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ใช้ไอ้กาวปืนยิงก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ติดเข้าไปแล้วก็ พอได้อันนี้เสร็จนี่นะสามารถที่จะมาทำ บนอันนี้แล้วก็ติดบนกระเป๋าบนย่ามหรือไม่อีกทีนึงเนี่ยทำเป็นรอยตัวแล้วก็ ทำเป็นคล้ายๆกับ พวงกุญแจหรือไม่ก็ที่ใส่กระเป๋าอะไรเงี้ยได้เยอะแยะเลยถ้าคิดได้ตรงเนี้ยลองทำดูเพราะว่า ทดลองดูก็ได้ ไอ้ตรงเนี้ยเราอาจจะใส่โพลีเป็นแผ่นน่ะที่มันหนาประมาณสัก5
ค่ะ
มิลน่ะที่เขาทำกระเป๋าญี่ปุ่นกันนะฮะแล้วก็
ค่ะ
ใช้ ผ้าที่มันเป็น สีเหลือง ไอ้ตรงเนี้ยจะต้องทดลองทำไม่รู้ว่าทำยังไงผมก็ ลองอาจจะเข้าไปดูในรายละเอียดอีกทีแล้วกันครับ
ได้ค่ะ
โอ้อันนี้ก็สนับสนุนเลยนะลองทำขึ้นมาเพราะว่าถ้าทำขึ้นมาได้นะโอ้ไปทำอะไรได้เยอะแยะเลย จะไปติดปลอกหมอนติด
ได้
กระเป๋าหรือ เนี่ยไอ้ที่คาดผมรองเท้า ห้อยกระเป๋าได้เยอะแยะเลยครับ ลองคิดไปขึ้นมา ปกติใครเป็นคนทำน้องน้องเป็นคนออกแบบหรือว่า
ได้ค่ะ
ช่วยกันทำ
ก็ช่วยกันทำแล้วก็ให้ลูกน้องได้ลองที่มีฝีมือค่ะเขาลองทำตามแบบที่เราสเก็ต
ครับ อ่า
ค่ะ
เราก็ไปดูครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวนะ มีคำถามอะไรอีกไหม
ครั้งหน้าก็คือเดี๋ยวโชว์งานใหม่ค่ะตอนนี้ไม่มีคำถาม
ครับ
รูปไหมคะอาจารย์หรือให้โชว์งานใหม่
คือถ้าสมมติมีโอกาสค่ะเดี๋ยวน้องเอารูปที่นางแบบเมื่อกี้อะครับผมจะแนะนำให้
ค่ะ
ที่ถ่ายสะพายกระเป๋าติดกิ๊บอะไรพวกนั้นนะครับ
เนี่ยค่ะ
คราวหน้านะเนื่องจากว่าเราขายสินค้าเนี่ยสินค้ามันต้องเด่นเราก็อาจจะถ่ายเป็นแบบว่า background เกลี้ยงๆหรือไม่อีกทีหนึ่งเนี่ยถ้าเรามี ผนังอันนั้นเป็นผนังร้านกาแฟหรือเปล่าฮะ
เป็นร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของเรือนจำอะค่ะ
อ๋อถ้าอย่างนั้นนี่นะเราเอาผนังเนี่ยขาวๆเกลี้ยงๆเนี่ยแล้วเราก็เอา อันเนี้ยแขวน ออกมาเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหม
ค่ะ
เป็นอันนี้คือผนังหรือไม่ก็เอาผ้าปูแล้วก็ เอาตัว S แขวนออกมาเป็นแบบนี้มันทำให้สินค้ามันดูเด่นนะเนี่ยอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็น แมสหรือว่าเป็นโบอะไรเงี้ยถ้าเราไม่ใส่ กับนางแบบเนี่ยเราก็อาจจะวางเอาแล้วก็ เน้นเฉพาะไอ้ตัวสินค้า มันก็ทำให้ ดูน่าสนใจยิ่งขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ อีกอันก็คือ จะต้องคิดต้นทุน เพราะว่าอีกต่อไปในคราวหน้าเราต้องมาคุยเรื่องราคาขายละ
ค่ะ
ว่าเราอาจจะเอา ราคาสินค้าเดิมเช่นกระเป๋าหรือ ผลิตภัณฑ์เดิมนะครับมาว่าเราเคยขายเท่าไหร่ ต้นทุนเนี่ยก็จะเป็นต้นทุน วัตถุดิบกับต้นทุนค่าแรงแล้วก็บวกกำไรนะครับ
ค่ะ
ในการก่อนจะบวกกำไรเนี่ยบางคนเขาก็บวกค่า overhead คือบริหารจัดการค่าน้ำค่าไฟค่าโสหุ้ยทั้งหลายเนี่ย แล้วแต่ที่บางคนก็ 10% 15% 5% แล้วแต่แล้วก็ถึงจะบวกกำไรแล้วก็เป็นราคา นะครับ เพราะว่า พอเราออนไลน์เสร็จปุ๊บนี่นะมันต้องรู้ว่าพวกนี้ละขายคือลงสนามรบอ่ะขายเลย เนี่ยครับ
ค่ะ
อย่างแต่ว่าอย่างที่บอก สินค้าเนี่ยขายแล้วมันต้องได้กำไรไม่ใช่ขายดิบขายดีแต่ล่มจม <laughs> ขายดีแต่ว่าพอมาคิดต้นทุนหัก ต้นทุนไม่มีกำไรอะไรเงี้ยครับ ก็ต้อง คิดเผื่อไว้
ค่ะ
ทีนี้รองเท้าเราจะต้องมีไซส์ไหม หรือเป็นเพราะว่า
ก็ที่ทำไว้เป็นไซส์มาตรฐานค่ะ
ดูจากนางแบบใส่แล้วมันน่าจะใหญ่กว่านี้นิดนึงอ่ะสำหรับให้ดูหลวมๆดู
ได้ ก็ของเขาอยู่ในบ้านเดี๋ยวปรับให้ใหญ่กว่านี้อีกหน่อย
ใช่เพราะว่าหมายความว่าคนเท้าใหญ่ก็ใส่ได้เท้าเล็กก็ใส่ได้คือให้หลวมนิดนึงเพราะไม่งั้นเนี่ยคือ
ค่ะ
ถ้าคู่เล็กแล้วเนี่ยคนเท้าใหญ่เขาก็ใส่ไม่ได้ เอาเป็น one size ไปเนี่ยดูเหมือนแน่นๆน่ะ
ค่ะ
มันน่าจะใหญ่กว่านี้หน่อยนึง นะแล้วก็พื้นเป็นอะไรฮะ
พื้นก็เป็น อ่า พลาสติก เขาเรียก พลาสติกสำหรับเนี่ยค่ะทำรองเท้า แล้วก็มีฟองน้ำบะฟองน้ำ
อ๋อ อ่า อืมอืม
ข้างในด้วย
อ่าฮะ อ่าฮะ
เวลาเหยียบก็จะนิ่มนะคะ
แล้วก็ ลองไปดูว่าไอเนี้ยมันมีอยู่หลาย pattern ไอตัว slipper เนี่ยครับบาง
ค่ะ
pattern เนี่ยอาจจะเป็น หุ้มไปเลย หุ้มนิ้วเท้าไปเลยอ่ะนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
ไอตัวข้างหน้าเป็นมนๆไปเลยเนี่ย เดี๋ยวลองไปดูว่า
ได้
อันไหนที่เราจะทำสะดวก
ค่ะ
เออ โหถ้าสมมติว่าเราทำคิดค้นอันนั้นขึ้นมาได้อะ เดี๋ยวผมจะ อันไหนที่มีสเก็ตอยู่เนี่ยผมจะลองสเก็ต เพิ่มอีกทีแล้วเขียนคำอธิบายแล้วก็จะ สแกนส่งไลน์ไปให้ที่อาจารย์หนึ่งให้อาจารย์หนึ่งเข้าไปในอัลบั้มแล้วก็แต่ละคนก็เอาไปดู ประกอบกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์อีกทีครับ
ค่ะ
มีอะไรอีกไหม
แม่ละค่ะ
ก็เดี๋ยวก็จะปรึกษากับอาจารย์หนึ่งทีว่าคราวหน้าเนี่ยในเดือนมีนาเนี่ยจะเป็นวันไหนที่เราจะนัดกันเพราะว่า ตอนแรกจะเป็นวันหน้า <laughs> มีแต่คนบอกว่าทำไม่ทันครับ
ค่ะ
อาจารย์หนึ่งมีอะไรอีกไหมครับ มีไหมครับ เพราะว่าของกำแพงเพชรรู้สึกจะเป็นสุดท้ายแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะตอน เสร็จเรียบร้อยแล้วอาจารย์ ก็วันนี้ก็
งั้นก็
จบนี้ค่ะ แล้วเหลือเรา
เพราะว่า
กดวันกันได้เลยไหมคะอาจารย์ว่าจะเป็นวันไหนดี
เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงครับ มีนา แต่ลาดกระบัง
กำแพงเพชรออกก่อนได้เลยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ